สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ที่ชะอำหัวหินนะครับ จะมา รีวิวห้องพักคร่าวๆนะฮะอยู่ที่Lullaby รีสอร์ทนะครับที่เราพักอ่ะเข้าไปดูในห้องกันเลยนะครับ ลักษณะห้องก็จะเป็น pool villa นะครับ pool villa เราเข้าห้องมาครับ ก็จะ เจอห้องน้ำอยู่ฝั่งซ้ายห้องหนึ่งนะครับ เป็นห้อง เล็กๆนะครับมี ห้องอาบน้ำในตัวนะครับ ขวามือก็เป็น ราวตากผ้าเนาะแล้วก็ด้านหน้าเราก็จะมีเตียงเอาไว้นอนเล่นนะฮะ ถัดออกมาก็จะเป็นมินิบาร์เล็กๆนะครับ ขวามือเราก็จะเป็นเตียงนอน แล้วก็จะมีห้องน้ำใหญ่อยู่ข้างใน อีกทีหนึ่งนะครับ นี่ คุณนายยัง ทำผมอยู่เลย อารมณ์ประมาณนี้นะครับ ห้องพักก็ใหญ่ใช้ได้อยู่นะครับ ให้ดูภาพรวมๆ ส่วนหน้าห้องก็จะเป็นวิว pool villa หันหน้าเข้าหากันนะครับ ก็ ค่อนข้างจะ private นะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 8 ห้องหันหน้าเข้าหากัน จะมีอยู่ 2 โซนนะฮะที่ทางรีสอร์ทเขาแบ่งไว้ ข้างหน้านู้นก็จะเป็นอีกโซนหนึ่ง ถัดไปนู่นก็จะเป็นหาด ชะอำนะครับ คือของเรานี่อยู่ระหว่างชะอำ กับหัวหินอยู่ระหว่างกลาง ส่วนน้ำก็จะเป็นน้ำเกลือนะครับ เผื่อใครจะมาพักเนาะ ก็ บรรยากาศดีอยู่ครับ ค่อนข้างจะ private ทั้งหมดมี 16 ห้องนะครับ ทั้งรีสอร์ท คือที่เนี่ยเราจองไว้ตั้งแต่ วันแม่สิงหา แต่เราไม่ได้มาพักนะครับ เพราะว่า ติดภารกิจ ต้องไปดูงานที่เชียงดาวครับเลย ขอเลื่อนเข้ามา ช่วงวันปิยะนี่นะฮะ ก็ เลื่อนได้อยู่ครับ ก็เราพักอยู่ 2 คืน อุ้ยคุณนาย ใส่ขาสั้นซะด้วยวันนี้ เข้ากระตีมมาทะเลเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็เปิดได้อีกเหมือนกันนะครับ เปิดได้ไหมเปิดได้เปิดได้อ่ะ จุ๊บ นี่ ก็วนไปวนมาตรงนี้ดีกว่า ก็อารมณ์ประมาณนี้ครับเผื่อใครอยากตามมาพักนะฮะตามรอย กว่าจะจองกันได้นี่ก็ใช้เวลาพอสมควรเหมือนกัน นะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเราขออนุญาตไปเที่ยว แถวหัวหินซะหน่อยครับ อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ ฝนตกปะเนาะ ขอให้อย่าตกแล้วกันครับ อากาศดีๆหน่อย แต่ก็ไม่ร้อนครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันนะครับ สวัสดีครับ